10 minutes ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของ The Erawan Group นะคะหรือว่า ERW นะคะซึ่งคุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยเนาะแต่ว่าคุ้นเคยในแง่ของการที่เขาทำธุรกิจนะคะมาดูกันที่ภาพรวมของมุมมองของนักวิเคราะห์ก่อน ที่บอกว่าคุ้นเคยเพราะคุณผู้ชมดูสิมีนักวิเคราะห์ cover หุ้นตัวนี้อยู่ 17 เจ้าด้วยกันนะคะ เยอะมากๆเลย 15 เจ้าตอนนี้ 16 เจ้านะคะ 16 เจ้าแนะนำให้ซื้อ เอ๊ะอีกหนึ่งเจ้าหายไปไหน น่าจะอยู่ระหว่างการปรับประมาณการนะคะ ดูที่ตัวเลขข้างล่าง ปรากฏว่า มีราคาเฉลี่ยเป้าหมายปีนี้อยู่ที่ 3 บาท 23 สตางค์นะคะประเมินกำไรสุทธิปีนี้อยู่ที่ 876.92 ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 18 สตางค์ค่ะแล้วก็อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 2.82 ภาพโดยรวมมองจากมุมของโบรกเกอร์ไปแล้ว มองจากมุมผู้บริหารบ้าง ในโครงการ Jump Plus เนี่ยค่ะในแต่ละบริษัทเขาจะต้องมีการระบุเป้าหมายนะ ERW นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขากำหนดเป้าหมายรายได้ที่ท้าทายมากๆเลยที่ 10,000 ล้านบาทโดยคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีหรือว่า CAGR ที่ 7-10% นะคะผ่านกลยุทธ์การขยายพอร์ตโรงแรมที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นไปติดตามเป้าหมายนี้กันค่ะ
ในส่วนนี้เราก็จะแบ่งแผนงานนะคะออกเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนที่1ก็จะเป็นแผนการเติบโตแล้วก็การเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจค่ะ ส่วนนี้นะคะเราตั้งเป้าหมายของบริษัทนะคะ โดยการตั้งเป็น target ของรายได้นะคะที่ 10,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้ามาดูผลประกอบการของบริษัท The Erawan Group นะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าตัวรายได้เนี่ยตั้งแต่ปี 2019 จนถึง 2025 นะคะอัตราการเติบโตเฉลี่ยของรายได้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 3.5% นะคะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบนะคะกับเป้าหมายต่อไปของบริษัทนะคะ ที่เป้าหมายที่รายได้ที่ 10,000 ล้านบาทนะคะ เราก็คาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีเนี่ยจะอยู่ในระดับ 7-10% นะคะ ซึ่งก็จะได้เป้าหมายรายได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาทนะคะ เทรนด์เนี่ยการเติบโตก็จะมีการเร่งตัวขึ้นนะคะ จากในช่วงก่อนหน้านะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะ บริษัทก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่กระทบต่อการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นสถานการณ์โควิดเป็นหลักนะคะ ก็เข้าสู่ในช่วงที่สามารถทำการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ กลยุทธ์นะคะที่จะ support ตัวเป้าหมายรายได้ของบริษัทนะคะ แผนกลยุทธ์แรกก็คือการขยายการเติบโต และการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนนะคะ ซึ่งบริษัทมุ่งเน้นการขยายการเติบโตและกระจายความเสี่ยงผ่านการพัฒนาและขยายโรงแรมในกลุ่มที่หลากหลาย ครอบคลุมโรงแรมระดับ 5 ดาว ระดับกลาง ระดับประหยัด ระดับบัดเจ็ต เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย และเสริมสร้างความมั่นคงของผลการดำเนินงานในระยะยาว บริษัทให้ความสำคัญในการจัดหาทำเลที่ตั้งที่มีประสิทธิภาพและมีศักยภาพสูง เพื่อพัฒนาโครงการใหม่ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความยืดหยุ่นของรายได้และกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนค่ะ เป้าหมายนะคะของกลยุทธ์การดำเนินงานนี้นะคะ บริษัทได้ตั้งเป้าหมายโดยการเซตเป็นจำนวนโรงแรมที่อยู่กันระหว่างการพัฒนานะคะ โดยใช้ปีฐานที่ปี 2524 นะคะ ซึ่งมีโรงแรมที่อยู่ระหว่างการพัฒนาทั้งหมด 23 โรงแรมนะคะ สำหรับในปี 2525 เนี่ย เรามีโรงแรมที่อยู่ระหว่างการพัฒนาคาดว่าจะอยู่ที่ 20 โรงนะคะ 2027 ค่ะ มี 16 โรงแรม แล้วก็ 2028 มี 14 โรงแรมนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในแผน ซึ่งโครงการที่โรงแรมที่อยู่ระหว่างการพัฒนานะคะ เป็นโครงการที่บริษัทเนี่ยได้ทำการซื้อที่ดินหรืออาคาร หรือได้ทำสัญญาเช่าระยะยาว และอยู่ระหว่างการออกแบบหรือก่อสร้างนะคะ โดยโรงแรมที่อยู่การระหว่างการพัฒนานี้นะคะ อาจจะใช้เวลามากกว่า 1 ปีค่ะ โดยแผนงานที่สำคัญนะคะ จะให้ความสำคัญกับการศึกษาแล้วก็พัฒนาโรงแรมที่มีศักยภาพนะคะ แต่ก็จะมี ตัวความเสี่ยงที่บริษัทมอนิเตอร์ด้วยนะคะ ซึ่งความเสี่ยงที่บริษัทมองเห็นของแผนการดำเนินงานนี้นะคะ ก็คือความเสี่ยงด้านผลประกอบการ แล้วก็อุปสงค์ด้านการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้การศึกษาและพัฒนาโครงการเนี่ยผลประกอบการที่โรงแรมที่เปิดไปเนี่ยไม่ได้ตามเป้าหมาย แล้วก็กระทบเป้าหมายของรายได้ที่บริษัทตั้งไว้นะคะ ซึ่งผลประกอบการของบริษัทเนี่ยมีความสัมพันธ์กับระดับอุปสงค์ของด้านการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งถ้าได้รับผลกระทบนี้นะคะ บริษัทก็จะไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ได้แก่ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ความผันผวนของนักท่องเที่ยว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ รวมไปถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นภัยธรรมชาติ โรคระบาด แล้วก็ความไม่สงบทางการเมืองนะคะ รวมถึงปัจจัยการแข่งขันในอุตสาหกรรมโรงแรมค่ะ ซึ่งผลกระทบดังกล่าวนะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อระดับอัตราการเข้าพักอัตราค่าห้องพักเฉลี่ย แล้วก็รายได้ต่อห้องพักนะคะ ซึ่งอาจกระทบต่อรายได้ แล้วก็ความสามารถในการทำกำไร และผลการดำเนินงานรวมของบริษัทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ บริษัทก็มีมาตรการในการจัดการความเสี่ยงนี้นะคะ โดยบริษัทเนี่ยก็กำหนดนโยบายในการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านผลประกอบการผ่าน 5 แผนงานนะคะ 1 ก็คือการกระจายความเสี่ยงของ portfolio โรงแรมค่ะ บริษัทมีการบริหาร portfolio โครงการให้มีความหลากหลายทั้งในด้านทำเล ประเภทโรงแรม ระดับราคา โดยครอบคลุมโรงแรมตั้งแต่ระดับ 5 ดาว ระดับกลาง ระดับประหยัด แล้วก็ระดับบัดเจ็ตนะคะ ซึ่งก็จะรองรับลูกค้าในกลุ่มที่หลากหลาย แล้วก็ลดผลกระทบต่อความผันผวนของอุปสงค์ในแต่ละกลุ่มตลาดค่ะ ในมาตรการจัดการความเสี่ยงที่2นะคะ คือการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มอุตสาหกรรมอย่างใกล้ชิดค่ะ บริษัทมีการติดตามข้อมูลภาวะการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อนำมาปรับกลยุทธ์การดำเนินงาน การตลาด แล้วก็กำหนดราคาห้องพักให้เหมาะสมกับสภาวะที่เป็นไปนะคะ ในมาตรการที่3นะคะ ก็จะเป็นการบริหารรายได้และต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ บริษัทใช้ระบบการบริหารรายได้หรือ revenue management นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำหนดราคา บริหารอัตราห้องพักควบคู่กับการควบคุมต้นทุนการดำเนินงานอย่างเหมาะสมค่ะ ซึ่งแผนงานนี้นะคะ ก็จะทำให้บริษัทรักษาความสามารถในการทำกำไรได้นะคะ
ผู้บริหารบอกนะคะว่าจะมีการทบทวนในส่วนของโครงสร้างทางการเงินที่สำคัญด้วย และเพื่อให้เป็นการไปถึงเป้าหมายนี้ จะมีถึงเรื่องของการนำบริษัทลูกหรือบริษัทย่อยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยระหว่างปี 2570 ถึง 2571 ค่ะ
ในปี 2526 นะคะ บริษัทเนี่ยก็มุ่งเน้นในการปรับโครงสร้างเงินกู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนทางการเงินนะคะ แล้วก็จะมีการศึกษาการแยกกิจการของบริษัทย่อยเพื่อเพิ่มฐานทุนของบริษัทให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ในปี 2027 เนี่ยบริษัทก็จะทบทวนโครงสร้างเงินกู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดต้นทุนทางการเงินต่อไปนะคะ นอกจากนี้บริษัทย่อยนะคะ ก็จะยื่นแบบคำขอเพื่อเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ปี 2028 นะคะ แผนงานของบริษัทก็จะยังคงทบทวนโครงสร้างเงินกู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดต้นทุนต่อเนื่องนะคะ และบริษัทย่อยก็จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพื่อเพิ่มส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แผนงานการเข้าจดทะเบียนของบริษัทย่อยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นไปตามแผนงานของบริษัทเพื่อเพิ่มส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ แล้วก็สร้างความยืดหยุ่นของทางการเงินของบริษัท ทั้งนี้นะคะ การดำเนินงานเนี่ยของการ IPO เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสภาพตลาด สภาพเศรษฐกิจ แล้วก็ความเหมาะสมของ ระยะเวลาในการเข้าตลาดนะคะ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็จะประเมินแล้วก็ดำเนินการเมื่อสภาพตลาดเอื้อต่อการเข้าทำการจดทะเบียนนะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็สร้างมูลค่าสูงสุดต่อผู้ถือหุ้นค่ะ ความเสี่ยงนะคะที่บริษัทมองในส่วนของแผนงานนี้นะคะ ก็คือความเสี่ยงในการบริหารสภาพคล่องแล้วก็กระแสเงินสดนะคะ ลักษณะความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับแผนงานนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่กระแสเงินสดไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้สินแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ ดังนั้นบริษัทก็ให้ความสำคัญกับการบริหารสภาพคล่องแล้วก็กระแสเงินสดอย่างรัดกุมค่ะ เพื่อรักษาความมั่นคงในอนาคตของบริษัทนะคะ ซึ่งผลกระทบของความเสี่ยงนี้เนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ความสามารถในการลงทุนในโครงการใหม่ลดลงนะคะ เกิดความเสี่ยงต่อการผิดนัดชำระหนี้ แล้วก็เพิ่มต้นทุนทางการเงิน แล้วก็ลดความยืดหยุ่นในการดำเนินงานของบริษัทค่ะ อย่างไรก็ตามบริษัทมีมาตรการจำกัดความเสี่ยงนี้นะคะที่พร้อมรับความเสี่ยงนะคะซึ่งมี3มาตรการนะคะที่จะมารองรับมาตรการที่1นะคะก็จะเป็นการบริหารสภาพคล่องและก็กระแสเงินสดอย่างต่อเนื่องค่ะบริษัทดำเนินมาตรการควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายอย่างเข้มงวดเพื่อปรับลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นแล้วก็มีการเจรจาต่อรองเงื่อนไขทางการเงินกับคู่ค้าอย่างเหมาะสมเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพตลาดปัจจุบันนะคะแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาความสัมพันธ์กับนักลงทุนรายใหม่ที่มีศักยภาพค่ะ
นอกจากนี้นะคะจะมีการยกระดับในเรื่องของธรรมาภิบาลด้วยนะคะ โดยการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI Governance เข้ามาใช้ด้วยไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สำหรับแผนกลยุทธ์ที่ 3 ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนยกระดับการกำกับดูแลการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะคะ ปัจจุบันนะคะ บริษัทมีแผนที่จะนำ AI มาใช้ในการทำงานมากขึ้น บริษัทจึงให้ความสำคัญกับการกำกับดูแลการใช้ AI ในส่วนนี้นะคะ โดยตั้งเป้าหมายว่าภายในปี 2026 นะคะ บริษัทจะมีนโยบายและแนวปฏิบัติสำหรับการใช้ AI ซึ่งครอบคลุมถึง ในปี 2026 ก็จะมีการกำหนดบทบาทและปรับปรุงบทบาทสำหรับคณะกรรมการ หรือคณะกรรมการชุดย่อย หรือผู้ที่รับผิดชอบในการกำกับดูแลการนำ AI มาใช้ในองค์กรค่ะ แล้วก็ภายในปี 2026 เช่นเดียวกันนะคะ บริษัทก็ตั้งเป้าว่าจะมีนโยบายและแนวปฏิบัติที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร และได้รับการอนุมัติอย่างเหมาะสมค่ะ ซึ่งภายในปี 2026 นี้นะคะ พนักงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จะต้องได้รับการฝึกอบรมและสื่อสารเรื่องการกำกับดูแลการใช้ AI หรือ AI Governance นะคะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทยังมีเป้าหมายเพิ่มเติมก็คือภายในปี 2027 นะคะ ตั้งเป้าว่าจะมีการตรวจสอบและรายงานผลการใช้ AI อย่างรับผิดชอบต่อคณะกรรมการ ในส่วนของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับแผนนี้นะคะ ก็คือความเสี่ยงในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล และการใช้ AI อย่างผิดวัตถุประสงค์ หรือไม่ถูกต้องตามหลักการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลและบริษัทเองนะคะ ทั้งในแง่ที่บริษัทนะคะอาจจะถูกดำเนินคดีหรือถูกปรับหากเกิดการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลไม่ถูกต้องนะคะ และอาจจะเกิดความเสียหายทางการเงินจากการดำเนินการที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นนะคะจึงจำเป็นต้องมีการกำกับดูแลเพื่อให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะคะ โดยบริษัทได้กำหนดมาตรการจัดการความเสี่ยงในเรื่องนี้นะคะ 4 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือในเรื่องของการจัดให้มีนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ครอบคลุมประเด็นสำคัญของ AI Governance นะคะ อย่างชัดเจนและเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ แล้วก็ข้อ 2 ก็คือจะมีการฝึกอบรมพนักงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้ตระหนักรู้ถึงธรรมาภิบาลและการกำกับดูแลการใช้ AI นะคะ รวมถึง จัดให้มีการประเมินความเสี่ยงด้านการใช้ AI ต่อองค์กร และรายงานผลการบริหารความเสี่ยงให้คณะกรรมการได้รับทราบค่ะ และมาตรการที่ 4 ก็คือจัดให้มีการตรวจสอบภายในเกี่ยวกับการปฏิบัติตามการกำกับดูแลการใช้ปัญญาประดิษฐ์
ถ้าจะดูในงบการเงินของ The Erawan Group นะคะในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าตอนช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยเขาขาดทุนนะคะแล้วก็ค่อยๆเห็นการเติบโตของรายได้แบบก้าวกระโดดเลยตั้งแต่ปี 64 อยู่ที่ 1,600 แค่นั้นนะคะแล้วก็มาปี 67 อยู่ที่ 8,000 ล้านบาทก็ติดตามด้วยเพราะว่าปัจจัยหลักมาจากรายได้จากธุรกิจโรงแรมค่าเช่าและบริการที่เพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดได้ในโครงการ Jump+ ของตลาดหลักทรัพย์แล้วก็รวมไปถึงงบการเงินก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์เช่นเดียวกันนะคะ